สวัสดีค่ะมนนฤมล
สวัสดีครับฟลุค สรัญญากรพบกับรายการแบงก์ชาติชวนคุย
นอกรอบและวันนี้เรามานอกสถานที่นะคะเราจะพามาที่ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยมาชมนิทรรศการธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ไป เรามาถึงกันแล้วนะครับกับนิทรรศการธนบัตรที่ระลึกนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยเรามาชมกันว่าธนบัตรที่ระลึกรอบนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างก่อนที่เราจะเปิดให้แลกจริงในวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ
โอเคบอลไหนก่อนดี
ป่าอันนี้ไหม
อันนี้
เราไปดูกันก่อนเลยว่า
เราไปดูธนบัตรจริง
แบงค์ใหม่เป็นยังไง ก่อนที่เราจะไปลงใน detail นะครับซึ่งธนบัตรที่ระลึกอันนี้เป็นแบงค์ตัวอย่างอยู่นะครับยังไม่ได้เปิดให้แลกเนาะ
สวยนะ จะมีความสีแดงอมๆเหลืองๆเนาะ
ใช่
สวย
ขนาดเห็นไหมเอ้ยรอบนี้ดูเหมือนขนาดจะแตกต่างเรามาเริ่มจากความพิเศษอันแรกเลยไหมว่า
ใช่ใช่ อ๋อ
ความยาว 163 มิลลิเมตรซึ่ง 163 มิลลิเมตรเนี่ยเป็นผลรวม1 บวก 6บวก3เท่ากับ
หนึ่งบวก
10 สื่อถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานะครับส่วนขนาดความกว้างก็กว้าง 89 มิลลิเมตรพิเศษยังไงครับพี่มนต์
ค่ะ นี่เลยอ่านตามเลยเลข 9 คือสื่อความหมายว่าปี 2567 เป็นปีครองราชย์ปีที่ 9 นะคะของในหลวงรัชกาลที่ 10 โอ้ที่สำคัญอันนี้ดอกรวงผึ้งเป็นดอกไม้ประจำพระองค์ดอกรวงผึ้งก็คืออันนี้เนาะ
อยู่ตรงนี
สว้ยมีกี่ชั้นน่ะสวยมากเลยอ่ะ
ไหนไปนับซิมีกี่ชั้น
1 2 3 4 ชั้นน่าถ่ายรูปมากนะคะเรามา
ว้าว
ถ่ายรูปตรงนี้ได้สวยๆเลย
ครับมาถัดไปเรามาดู
อ๋อ
รอบนี้
เราพิมพ์
ธนบัตรที่ระลึกทั้งหมดเราพิมพ์จำนวน 10 ล้านฉบับเนาะ
10 ล้านฉบับ 10 ล้านฉบับอ๋อโอเค10 ล้านฉบับก็รอมาแลกกันเนาะวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ค่ะ
23 กรกฎาคมนะครับ เราไปดูว่าเราจะมีความพิเศษอื่นๆด้านไหนอีกป่ะเราไปดูลักษณะ
ได้บอร์ดนี้เลย มาถึงบอร์ดที่2นะคะบอร์ดนี้จะบอกอะไรบอกองค์ประกอบต่างๆในธนบัตรว่ามีอะไรพิเศษพิเศษบ้าง
ซึ่ง มีลักษณะพิเศษอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่มีลายดอกพิกุลนะครับในช่องใสนะครับแล้วก็มีลายดอกรวงผึ้งเนาะที่เมื่อกี้เราพูดถึงรูปพระครุฑพ่าห์สีขาวแล้วก็อักษรเงาพระปรมาภิไธยวปรนะครับ
อ๋อแล้วก็ยังจะมีลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงต่างๆนะคะที่เราจะเลือกจัดวางเอาไว้ในธนบัตรนะคะเพราะฉะนั้นมีความพิถีพิถันมากนะคะในการออกแบบธนบัตรอันนี้เพื่อให้สมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากๆเลยนะคะ
ครับ และนี่คือโซนนะครับที่เราจะขยายภาพธนบัตรออกมาให้เห็นกันชัดๆนะครับว่าแต่ละ detail นี้มีความวิจิตรงดงามขนาดไหนนะครับ
อืมความพิเศษมีอะไรบ้างพี่ฟลุค
เริ่มตั้งแต่สี
สีเหลือง
โทนสีเหลือง
จะออกแดงๆเหลืองๆเนาะแต่ว่าก็เหลืองจะเยอะคือเหลืองอ่ะคือสีประจำวันจันทร์ซึ่งเป็นวันพระบรมราชสมภพของท่าน
ครับ ดอกรวงผึ้งครับพี่มล
ดอกรวงผึ้งก็เป็นดอกไม้ประจำรัชกาลค่ะก็คือเหมือนดอกที่เราเป็นสี่ชั้นเมื่อกี้
ดอกราชพฤกษ์ครับพี่มล
เป็นดอกประจำชาติดอกไม้ประจำชาตินะคะนี่ได้ความรู้เยอะเลยนะ
ใช่และ
ที่สำคัญ
ถัดมาพญานาคครับพี่มล
พญานาคอันนี้นะคะเป็นปีมะโรงค่ะปีนักษัตริย์ของปีเกิดของท่านแน่
มีอีก secret มีอีกความ detail ความลับนิดนึงให้พี่มลลองหาว่ามีคำว่าทรงพระเจริญอยู่ในแบงค์นี้ไม่แน่ใจว่าพี่มลลองดูซิว่าในธนบัตรนี้อยู่ตรงไหนครับว่าคำว่าทรงพระเจริญ
อ๋อ ทรง นี่ค่ะโอ้เล็กมากเลยถ้าไม่ขยายนี่ อาจจะมองยากนะมีสองจุดด้วยมีสองจุด อยู่ระดับสายตาพอดี ทรงพระเจริญอ๋อ
แล้วนี่คือความวิจิตรงดงามของธนบัตรที่ระลึกในรอบนี้นะครับ
สวย
และนี่คือโซนแผ่นพิมพ์ธนบัตรครับ
สวยอ่ะอันนี้คือธนบัตรก่อนที่จะตัดออกมาเป็นแผ่นๆฉบับใช่ป่ะ
ใช่เราเรียก uncut sheet ซึ่งปกติเนี่ยจะอยู่ในโรงพิมพ์ธนบัตรเท่านั้น
เออ
แต่ว่านิทรรศการของเรามีความพิเศษเราเลยเอามาโชว์ให้ประชาชนได้ลองดูว่าใช่เป็นแผ่นๆก่อนที่จะตัดเนี่ยเป็นยังไงครับ
เออไม่เคยเห็นนะ อ่าสวยมากเลยขอเทียบหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้พี่ฟลุกเล่าว่าขนาดก็มีความพิเศษ
ของรอบนี้ใช่
เอออยากรู้ว่า
เทียบกับธนบัตรปกติเป็นยังไงไปดู
ต่างกันแค่ไหน ปกติที่เราใช้เนาะ
ครับ
อันนี้ ความยาว
ความยาว
อุ๊ยยาวกว่าอยู่นะ
ยาวกว่าธนบัตรปกตินิดนึง
อันนี้ก็ เออ
ความกว้าง
ใช่ใช่ใช่
มีมากกว่าปกตินึงก็เป็นธนบัตรที่มีขนาดพิเศษกว่าปกติครับ
ที่เป็นความพิเศษอ๋อสวยค่ะสวย ถ่ายรูปกันสักรูปไหมตรงนี้
ดี
คือจะเน้นที่พระองค์ท่านนะคะ แล้วก็แวดล้อมด้วยองค์ประกอบที่มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับพระองค์ท่าน
ครับและนี่ก็คือโซน behind the banknote นะครับ
อืม
มาดูว่าเบื้องหลังการผลิตธนบัตรของเรานั้นเป็นยังไงกันบ้าง
อืมดีนะเพราะว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนแบงค์ชาติเองอ่ะเรายังไม่ค่อยรู้กระบวนการเลยเป็นยังไงแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าโฉมหน้าผู้ที่อยู่เบื้องหลังอ่ะ
ใช่
ก็คือพี่ๆน้องๆเหล่านี้ดีเนาะ
ใช่หรือจริงๆเราจะติดตามเนาะใน
เออ
YouTube ได้เรามีคลิปเต็มนะครับสามารถดูในลิงก์ YouTube ข้างล่างได้ครับ
อืม
พี่มนต์เรามาดูโซนนี้กันดีกว่าครับ
โห เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ เออ
ใช่เพราะว่าเป็นโซนที่เรารวบรวมธนบัตรทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นธนบัตรที่ระลึก
อืม
หรือธนบัตรหมุนเวียน
อืม
ที่อัญเชิญพระบรมสารีริสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่10มาอยู่บนธนบัตร
อืมสวยจำได้ว่าแลกไว้ทุกรุ่น
จริง รุ่นนี้ผมมีรุ่นนี้ผมมี
โอ้สวย เดี๋ยวต้อง
มีทุกชนิดราคาเลยเนาะ500 100 80จำได้80ตอนนั้นสวยมากที่มี
ใช่เดี๋ยวต้องกลับไปค้นดู
แล้วมีแบงค์นี้ด้วยนะครับแบงค์
อ๋อเอ้ยอันนี้มีนี้เราแลกไว้
ใช่แบงค์
เยอะเลย
1,000 กับแบงค์100นะครับ
ใช่ใช่เป็นตอน
พระบรมราชาภิเษกปี
ใช่ใช่
2562 แล้วก็มีฉบับปัจจุบันด้วยนะครับอยู่ด้านนี้
ใช่ ธนบัตรเรา
ทุกชิ้นนะคะที่มี100ที่พี่มนต์มีนั้น
ก็คืออันนี้
เหมือนกันเดท และนี่คือแบงก์ชาติชวนคุยนอกรอบนะครับ EP พิเศษที่เราพามาชมนิทรรศการธนบัตรที่ระลึก
ค่ะผู้สนใจนะคะสามารถมาเข้าชมกันได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยที่ชั้น 1 มาได้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์ซึ่งเป็นวันหยุดของศูนย์นะคะตั้งแต่เวลา 9:30 ถึง 2 ทุ่มงานนี้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
1 กันยายน 2567 ค่ะ
ครับส่วนถ้าใครสนใจธนบัตรที่ระลึกนะครับสามารถแลกได้นะครับวันที่ 23 กรกฎาคมที่ไหนบ้างครับ
ที่ธนาคารพาณิชย์
ธนาคารออมสิน
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
แล้วก็ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
รวมถึงที่ศูนย์เรียนรู้ที่นี่ด้วย
ที่นี่ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าไปธนาคารใกล้บ้านถ้าสะดวกกว่าก็ไปที่ธนาคาร
นะครับ นอกจากธนบัตรนะครับรอบนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ
เราจัดทำแผ่นพับธนบัตรเพราะนั้นซื้อคู่10 บาทนะคะซื้อไปใส่ธนบัตรที่ระลึกได้
สวยมากนะครับสามารถแลกได้ที่
ค่ะ สวยมาก ที่เดียวกันเลย
ธนาคารทั่วไปรวมถึงธนาคารของรัฐและก็ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
ที่นี่ ใช่ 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 ตามรายชื่อที่บอกไปเมื่อกี้เลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการแบงก์ชาติชวนคุยกันนะคะจะได้รู้ว่ารอบหน้าเรามีอะไรมานำเสนอค่ะสำหรับวันนี้
สำหรับ EP นี้ เราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบาย
บ๊ายบาย
หันหลังเข้า
มีเบื้องหน้าแล้วก็มีเบื้องหลัง
และอันนี้คือ พอเราเห็นเบื้องหน้าแล้วก็มาดูเบื้องหลังกัน
จริง